ความสามารถทางด้านร่างกายและการรับรู้ของมนุษย์โดยทั่วไปล้วนมีขีดจำกัด แต่นักจิตวิทยาหลายคนเชื่อว่าสมองของเราเป็นตัวควบคุมขีดจำกัดนั้นไว้ ซึ่งมันสามารถบีบขีดจำกัดเราให้สูงขึ้นหรือต่ำลงก็ได้ และคนที่สามารถเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองได้ก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าข้อจำกัดเหล่านี้มันเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น คลิปนี้มุมมองที่สดใหม่จึงขอพาทุกคนมาชมบรรดาผู้คนที่สามารถเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองได้ ไม่ว่าจะด้วยความอดทนความบังเอิญหรือแม้แต่จากอุบัติเหตุก็ตาม แต่ก่อนที่จะรับชมก็อยากฝากทุกคนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจเรามุมมองที่สดใหม่กันด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วก็มากันที่บุคคลที่1กันเลยค่ะ 1. จอร์จ ซันควิส เขากลายเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกหลังสูญเสียขา จอร์จสูญเสียขาของเขาตั้งแต่เขาอายุได้เพียง 10 ปีจากโรคมะเร็งกระดูกที่หายาก เขาใช้เวลารักษาตัวจนถึงอายุ 13 ปีและได้เริ่มฝึกเล่นสกีตอนอายุ 16 ปี และหลังจากการฝึกฝนนานถึง 6 ปีเขากลายเป็นนักกีฬาสกีทีมชาติสหรัฐอเมริกาในการแข่งขันพาราลิมปิก นอกจากนั้นเขายังกลายเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจและนักเขียนระดับเบสต์เซลเลอร์อีกด้วย 2. จอร์จ แดนซิก เขาแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ด้วยความไม่รู้ ย้อนกลับไปตอนที่จอร์จ แดนซิกยังเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยแคลเฟลียน เขาไปถึงห้องเรียนสายและเห็นว่าบนกระดานดำมีโจทย์คณิตศาสตร์อยู่2ข้อ จอร์จคิดว่านี่คือการบ้านที่อาจารย์สั่งให้ทำ เขาจึงรีบลอกลงสมุดแล้วกลับไปทำมาส่งอาจารย์ในอีก 2-3 วันให้หลัง โดยหารู้ไม่ว่าโจทย์ทั้งสองนั้นเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ที่ยังไม่เคยมีใครแก้ได้มาก่อน ซึ่งต่อมามันได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารของสมาคมคณิตศาสตร์แห่งอเมริกา และกลายเป็นส่วนหนึ่งในวิทยานิพนธ์ของเขาอีกด้วย 3. เจสัน แพดเจ็ต เขากลายเป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์หลังเกิดอุบัติเหตุ หลังจากที่เจสัน แพดเจ็ตถูกทำร้ายร่างกายข้างนอกบาร์แห่งหนึ่งจนทำให้สมองของเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก แต่แทนที่เขาจะมีปัญหาด้านสมองกลับกลายเป็นว่าเขาเริ่มมองเห็นโลกในแบบเรขาคณิต ก่อนหน้านั้นเขาเป็นเพียงเซลแมนขายเฟอร์นิเจอร์ธรรมดา แต่หลังจากได้รับบาดเจ็บเขาได้รับความสามารถในการมองเห็นวัตถุในแบบคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน และเข้าใจแนวคิดของหลักฟิสิกส์ได้อย่างไม่น่าเชื่อ อ้างอิงจากนักวิทยาศาสตร์เจสันคือหนึ่งในกลุ่มตัวอย่างของผู้ที่เป็นโรคนักปราชญ์ที่เกิดขึ้นกับคนธรรมดาที่ได้รับความสามารถพิเศษหลังเป็นโรคร้ายแรงหรือได้รับบาดเจ็บสาหัส 4. ไรน์โฮลด์ เมสเนอร์มนุษย์คนแรกที่พิชิตเอเวอเรสต์ได้โดยไม่ต้องพึ่งขวดออกซิเจน ไรน์โฮลด์ชายเจ้าของสถิติมากมายเช่นเขาคือมนุษย์คนแรกที่พิชิตภูเขาทุกลูกบนโลกที่สูงกว่า 8,000 เมตร มากถึง 14 แห่ง โดยที่ไม่ต้องใช้ขวดออกซิเจนเพื่อช่วยหายใจและสามารถพิชิตเอเวอเรสต์ได้ในปี 1978 ซึ่งผู้เชี่ยวชาญและแพทย์เองกล่าวว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำเช่นนั้น ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาเคยพิชิตเทือกเขาโดโลไมต์ที่สูง 11,000 ฟุตตั้งแต่อายุ 5 ขวบ และยังเป็นคนแรกที่พิชิตเอเวอเรสต์ได้ด้วยตัวคนเดียวอีกด้วย 5. ยูเรโรบิก ผู้ชนะการแข่งปั่นจักรยานระยะทาง 3,000 ไมล์ถึง 5 ครั้ง นักปั่นจักรยานชาวสโลเวเนียผู้นี้สร้างสถิติปั่นจักรยาน 834.77 กิโลเมตร โดยไม่หยุดพักเลย โดยเขาเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความอึดเกินขีดจำกัดของมนุษย์ เพราะเขาใช้เวลานอนหลับเพียง1 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นในระหว่างการปั่นจักรยานทางไกล อ้างอิงจากนักวิทยาศาสตร์ พลังพิเศษในเรื่องความอึดของเขาเกิดจากการที่ตัวยูเรเองปฏิเสธข้อความที่ถูกส่งมาจากสมองเรื่องความเหนื่อยล้า และเขาจะฟังแค่เฉพาะลูกทีมของเขาที่เป็นคนตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ที่เขาควรจะพักเมื่อไหร่ที่ต้องกินหรือเขาต้องทำเวลาเร็วแค่ไหน 6. เฮอร์เบิร์ต นิด มนุษย์ที่ดำน้ำได้ลึกถึง 253 เมตร ในขณะที่คุณอาจรู้สึกปวดหูเวลาที่ต้องดำน้ำลงไปเพียง 2-3 เมตร แต่สำหรับเฮอร์เบิร์ต นิดเขาสามารถกลั้นหายใจได้นานถึง 9 นาที เพื่อดำน้ำลงไปได้ลึกถึง 253.2 เมตร และนอกจากนั้นยังเป็นเจ้าของสถิติโลกอีกถึง 33 สถิติ ซึ่งในระหว่างการดำน้ำที่สร้างสถิติโลกครั้งนี้ เขาถึงกับหมดสติเนื่องจากอาการเมาไนโตรเจน และต้องใช้เวลาพักรักษาตัวอยู่นานจนกระทั่งหลายปีต่อมาเขากลับมาฝึกฝนร่างกายและกลับมาดำน้ำลึกได้อีกครั้ง 7. ฮวางชอนซุน หนุ่มขี้ก้างน้ำหนัก 56 กิโลกลายมาเป็นคนเหล็ก ฮวางชอนซุนพ่อหนุ่มชาวเกาหลีผู้นี้มีน้ำหนักเพียง 56 กิโลกรัมเท่านั้นตอนที่อายุ 20 ปี และเขามักถูกปฏิบัติด้วยความไม่เคารพเหมือนกับวัยรุ่นหุ่นขี้ก้างคนหนึ่ง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองและออกกำลังกายอย่างหนัก ฮวางซิทอัพมากถึงวันละ 3,000 ครั้งควบคุมอาหาร จนกระทั่งกลายเป็นแชมป์เพาะกายที่มีชื่อเสียงที่สุดในเกาหลี 8. แรนดี้ การ์ดเนอร์ ชายที่อดนอนได้นานถึง 11 วัน ในปี 1964 แรนดี้ การ์ดเนอร์เด็กหนุ่มวัย 17 ปีผู้นี้ไม่ได้หลับเลยตลอด 11 วันกับอีก 25 นาที ในระหว่างการทดลองโครงการทางวิทยาศาสตร์โครงการหนึ่งในตอนนั้นเอง เขาถูกสังเกตการเกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึกและความสามารถทางร่างกาย จนกระทั่งวันสุดท้ายของการทดลอง การ์เนอร์ได้เข้าร่วมแถลงข่าวโดยสามารถออกมาพูดได้ตามปกติโดยที่ไม่มีสะดุดใดๆ และที่น่าแปลกใจก็คือไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆเกี่ยวกับตัวของเขาเลยแม้แต่น้อย 9. คอนเซตา แอนติโก หญิงสาวที่มองเห็นสีได้มากกว่าคนทั่วไป 10 เท่า ศิลปินสาวจากแคลิฟอร์เนียผู้นี้มีภาวะเกี่ยวกับดวงตาที่เรียกว่า เททราโครมาซี ซึ่งทำให้เธอสามารถมองเห็นสีที่แตกต่างกันได้มากกว่า 100 ล้านสี ในขณะที่คนทั่วไปจะจำแนกได้เพียง 10 ล้านสีเท่านั้น และนั่นเองทำให้เธอสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่มีสีสันที่โดดเด่นได้มากกว่าคนอื่นๆ และเธอหวังว่าจะพัฒนาระบบการฝึกสอนที่ช่วยคนที่มีภาวะเดียวกับเธอ ได้ตระหนักถึงศักยภาพของตัวพวกเขาเองอีกด้วย รู้สึกอย่างไรบ้างคะสำหรับ 9 บุคคลที่สามารถข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปได้ รู้สึกอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ